สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ ผมจะต้องจดจำไปตลอดชีวิตเลยนะครับ เป็นวันหนึ่งที่ สำคัญมากนะครับ ผมจะมาแกะสิ่งของบางอย่างที่ผมเพิ่งได้มาครับผมอยากได้มันมานานมากแล้วนะครับ ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ นี่นะครับ กล่องเท่านี้ครับ เดี๋ยวเลย จะมาแกะกันดูนะ ตื่นเต้นไหมครับ ผมเองก็ตื่นเต้นมากตอนนี้ดูหน้าผมสิ <laughs> เออ จะแกะแล้วนะ เก็บเงินซื้อมัน นะครับกว่าจะได้มา นี่ไม่ใช่น้อยๆเป็นอุปกรณ์ ระดับโลก <laughs> อ้าว โอ้ ตื่นเต้นจริงๆ มาดูนี่ก่อน นี่นะครับ ให้ดูแค่ข้างบนก่อน ให้ไปวางไว้ก่อน โอ้ยแพ็คกันแน่นหนามาก มันคืออะไรกัน พาง เป็น หัวแอมนั่นเอง หนักมากค่อนข้างมากเลยครับ เดาออกกันหรือยังว่ารุ่นอะไร โอ้ย ไม่จับแล้ว ตื่นเต้นนะฮะเนี่ยเหงื่อแตก ทั้งหนักทั้งกว่าจะยกขึ้นมาได้เอามาแกะกันเลยนะ มันเป็นจริงแล้วโว้ย มาแล้ว ทาง คืออะไร โอ้โห ดูหน้าผมสิครับตอนนี้ อ่ะมาดูกันใกล้ๆนะ อืมมันคือหัวแอม Mesa Boogie นะครับ โอ้โห สภาพไม่ได้เล่นนะครับสภาพใหม่ จนไม่รู้จะว่ายังไงครับไม่มีออกสายไม่มีอะไรเลยไม่มี ไร้การเล่นนะครับ อืมนี่นะครับรุ่นนะครับ เนี่ยครับ made in handmade ด้วยนะครับ in ยู เอส เอ นะครับ ตอนนี้ได้มาเนี่ย มีสติกเกอร์อะไรตรงเนี้ย เขาบอกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเล่นไม่เป็นนะครับ ซื้อไปงั้นแหละโอ้เป็นโชคดีของผมเลย มาดูสิ เป็นสเปคของเขาแหละนะครับเป็นคนตรวจสอบมี serial มีอะไรด้วย Handmade in Petaluma California นี่ก็คือราคานะครับ จากเท่านี้เหลือเท่านี้ ก็ดูกันเอาเองอะนะ แค่เฮดนะครับนี่นี่เป็นแบบว่าจากตัวแทนเลยนะครับของไม่ใช่ของหิ้วของอะไร ไฟเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ ไม่ต้องแปลงให้เหนื่อย ดูกันทีละปุ่มช้าๆชัดๆ เลือกวัตต์ได้มีมันจะเป็นหัวแอมเท่าที่ผมรู้มันจะเป็นสาม channel ครับ channel ละสามโหมด มี อี คิว มี โซโล่มีอะไรมาดูข้างหลังกันบ้าง เป็นบุญมือจริงๆโอ้ย นะครับข้างหลัง ทำไมมันใหม่ขนาดนี้ นี่นะครับไฟ สองร้อย สามสิบโวลต์ นี่เป็น Voice จาก Music Collection อะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยจะปรับยังไงล่ะเนี่ย เป็น Foot Switch มิดิ ก็จะเป็นขุมพลังหลอดนะครับ อืม มี bias switch มีปุ่มเปิดปิดพัดลม ก็ต้องไปเรียนรู้การปรับการอะไรอีกทีหนึ่งนะฮะ มีปลั๊กไฟมาให้ foot switch ยังไม่ได้มานะฮะ เขาจะส่งมาให้ทีหลัง มีแต่ head นะครับ ตอนนี้ยังไม่มี cabinet นะครับ โอเคครับ ก็จบการ unboxing ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ